ครับสวัสดีครับ มารับชมขบวนสามเจ็ดครับ ผ่านไปแล้วครับเป็นขบวนสามสิบเจ็ดครับ ผ่านไปแล้วครับเป็นขบวนสามสิบเจ็ดครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป๊าป๊าสตอรี่นะครับแล้วก็ช่องป๊าป๊าพยอมมาแล้วแล้วก็ช่อง ก็ป๊าป๊าไงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบ คลิปไว้กับบรรยากาศที่สถานี สวัสดีครับ